แหลกแหกหมานเด้อ
นี่ลูกมันเด้อ
เห็ดไข่สวยๆ ปาดเป็นตาอ่อนซ่อนกับเห็ดไข่เด้อพี่น้อง งามงามพี่น้อง เห็ดเพิงเด้อพี่น้อง ดอกนี้น้อยนึงดอกพี่น้อง ละ เห็ดดินขาวหน่อย เดี๋ยวจะเก็บ ดอกเล็กดอกน้อยเดี๋ยวนี้เห็ดละโงกขาวออกพี่น้อง มึงนี่มึงนี่ เห็ดละโงกขาวพี่น้อง เห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดง
เออหรือว่า
เห็ดแดง
ที่นี่อาจารย์บดีเลยนะเมื่อกี้เลยเก็บไปเหตุ
นี่ นี่เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดดินเนาะ
ไงนวล
เออเออ
นี่พี่น้อง
เอาพ่อกันลูกกันข้อเสียหา
เห็ดดิน
พ่อกันบุญเด้อ
มันกำลังสิออกเด้แต่ว่ามันมีหมู่หรอ
อืม เนี่ย
เอากินไหนมัน
เห็ดปวกดอกงามงามพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยทางมาหากินมาหาหน่อไม้หาเห็ด
วิบากคักคัก
วิบากคักๆก็สุดยอดครับเบิ่งดูโซเฟอร์ยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อยบ่
ค่ะ
บ่เมื่อย
บอ
สู้บ่
สู้จ้า
โอ้ ย
สู้ตลอดเลย
จังซี่ละมากแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
จ้า
ทางเขาสิโคตรสิโค้งโง่โค้งก็ไป
พ่อได้ เอิ้นเทพพรอยู่ดอกลังมองก็ได้
หากิน แทน ดีใจเด้พี่น้องมา
ดอกได้น้อยพวกเพิ่นเทพพรได้พยาการของ
มาหากินหาอยากเบิ่งเบิ่งทางเบิ่งเนี่ยล่ะครับเบิ่งทางซอยแน่ล่ะ อืมเบิ่งทางครับเบิ่ง
เบิ่งทางเนี่ยค่ะเบิ่งทางเนี่ยจ้าวิบากค่ะเนาะ
เบิ่งทางครับเบิ่งทางแหน่เบิ่งทาง วิบากครับวิบากพุ่นน่ะ
เออ
พุ่นน่ะ เอฟ ซี เบิ่งแหน่มานำกันบ่ คัน
หากินยากยัง
ไอ้คันมากอะทักมาเด้อครับ เด้อ
อืมใครอยาก
ทักคำว่าสนุกสนุกจังซี่ก็ดีใจเด้อครับ เด้อทักมาเด้อ เบิ่งครับเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ
ปลาปลาเห็ดทั้งนั้นเด้
ปลาปลาเฮ็ดทั้งนั้นเด้อครับนี่
มาเก็บเห็ดพี่น้อง
ยายยายมามันก็อยู่เจแล้วนี่
โว้ย
ทุกเที่ยวบ่
มากับ ทีมงานเก่านี่แหละ เมื่อนี้มี เขาเอิ่นว่าไงฮะอันทีมงานใหม่ได้พี่น้องนี่มาใหม่สวัสดีค่ะท่านสอทอมื่อนี้เพิ่นสิ ทีมงานใหม่เด้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอ้วันนี้ได้โอกาสดีครับ ไอ้ทั้งท่านอาจารย์เพิ่นส่วนมาสายลุยเพิ่นเพิ่นก็ไปทุก
จ้า
ทุกทุกงานทุกหม่องนะครับ สายลุยวันนี้ได้โอกาสดีได้มาครับ
ไปลุยตลอด
มามานํกันนะครับวันนี้เก็บเห็ดครับมื้อนี้ แมนครับ สายลุยมื้อนี้สายลุย
เขาปลาน้ำกันพี่น้อง
เข้าป่าครับเข้าป่าน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เขาปลาหาเห็ด มี
เข้าป่าหาเห็ดพี่น้องเมืองป่า
สงสัย เห็ดสิออกอยู่ดอกพี่น้องหมดเบิ่งมอเตอร์ไซค์นี่
ป่าอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์พี่น้อง
มอเตอร์ไซค์จอด
อืม มันเห็ดอีหยังเกิดละเนาะเนาะ
ไป อันเกิดทุกเห็ดเห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดไข่ ปลามาทั้งพี่ก่อนเด้อน้อง จ้า ขึ้นทั้งพี่ก่อนพี่ พี่ขึ้นทั้งพี่ก่อนนวล
พี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อมื้อนี้
จ้ะ อ่ะเดี๋ยวจังเดี๋ยวพ่อเห็ดก่อนจัง
พ่อเห็ดจังใครเอากันไหมพี่น้อง
จ้ะเดี๋ยวจังสิทายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ครับคอยกัน
พี่น้องเห็ดไข่ดอกแรกแหกหมานมือนี่เด้อพี่น้อง งามคักงามแน่พี่น้องดอกแรกแหกหมานเด้อ
นี่ลูกมันเด้อจ้านี่ลูก
เห็ดไข่สวยๆโอ้นี่ก็ได้อีกดอกนึงอยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง นี่พี่น้อง ปาดเป็นตาอ่อนซ่อนกับเห็ดไข่เด้อพี่น้องอันนี้เห็ดอัน
โอ้ยเห็ดหาดนั่นพากันไปนั่น
จ้าเห็ดหาดได้นี่พี่น้อง
คิดว่าเป็น
เห็ดหาดกินอยู่ เขาเจ้ากินอยู่ได้พี่น้องบางคนเขาเจ้าก็บ่กิน
ขึ้นมาบอกไผเฮ็ดอันนี้
อันนี้เห็ดเห็ดหาด บางคนเขาเจ้าบอกเขาเจ้าว่ามันหึ่นว่าสันพี่น้อง จ้ะแต่ว่ากินได้ นี่พี่น้องดอกนี้
อย่าเฮ็ดหาดจื้นซ้ำนั่นเหรอ
นี่พี่น้อง เห็ดหาดกินได้อยู่เด้อ เห็ดเพิงพี่น้องเห็ดเพิงนี่ เห็ดเพิงดอกงามงามพี่น้อง เห็ดเพิงเด้อพี่น้อง เห็ดเพิงขาวพี่น้อง
เพิ่นให้เพิ่นทายซะก่อน
เห็ดเพิงขาว
ฝากกันไปในย่ายน่ะ
ดอกนี้น้อยนึงดอกพี่น้อง ละ นี่แกงแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องดอกซ้ำนี่
เนาะ
ดอกกำลังงามๆ
เก็บเด้อย่าย
เห็ดดินขาวพี่น้องดอกน้อยหน่อยละ เห็ดดินขาวหน่อย เดี๋ยวจะเก็บ ดอกเล็กดอกน้อยไปละพี่น้อง เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง กันนะ คือไข่เห็นเห็ดละโงกแต่ โอ้ไข่เห็ดละโงกตัวนี้พี่น้อง ไข่เห็ดละโงกเหลือง อันนี้เห็ดเผิงเด้อพี่น้อง จ้า ปาดพี่น้อง พี่น้องเห็ดเผิงค่ะเห็ดละโงกขาวตัวส่วนมากเนาะพวงเนาะ เดี๋ยวนี้เห็ดละโงกขาวออกพี่น้อง บางนี่บางนี่ เห็ดละโงกขาวพี่น้อง นี่ดอกเดียวเห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดง
เออนี่จะว่า
เห็ดแดง
ที่นี่อาจารย์บดีบ่ได้นั่งก็เทียเลยเก็บแต่เห็ด
นี่ นี่เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดดินเนาะเห็ดดิน นี่ดอกนี้พี่น้อง
นะ
เห็ดดินแดง
แต่ละไม่ใหญ่นวล
นี่พี่น้อง
เออเออ เอาพ่อกันลูกเอาข้อเสียหา
เห็ดดิน
พ่อกันบนเด้อ
เห็ดดินแดงเห็ดดินแดงบ่พวง นี่ดอกนึงพี่น้องเห็ดดิน เห็ดดินพี่น้อง โอ้ยเห็ดเพิงเห็ดเพิงพี่น้อง เห็ดเพิง เห็ดเพิงพี่น้อง นี่ดอกนึงโอ้ย เห็ดเพิง หนึ่งพี่น้อง
เฮ็ดดินนี่แหละมันเสียง
จ้านี่แหละเห็ดดิน
มันบ่แม่นเฮ็ดดินเด้
นี่
โอ้ได้หลายดอกอยู่ตัวนี้โอ้เต็มเลย
นั่น จ้าโอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ยเห็ด เห็ดเหลืองเด้นี่
พี่น้องพี่เหลียวเบิ้งเนี่ยล่ะเห็ดฟักทองพี่น้องเดี๋ยวพี่หนึ่ง
ใส่ใส่ใส่ ป้า บ้านเขาเอิ้นเห็ดอันฟักทองเนาะ
เออพี่น้องเอ้ยมาเด้อบาดพ่อเห็ดแล้วพี่น้อง
เห็ดเหลือง อันเขาเจ้าเอิ้น เห็ดเหลืองมันปูเขาเจ้าก็เอิ้นเด้พี่น้อง
อุ้ยเห็ดเหลียงมันปูพี่น้องเห็ดฟักทอง
เหลืองเออเฮอเลยพี่น้องมึงเนี่ย ป้าดพี่น้องมึงเนี่ย
ก็ที่บอกว่าให้อาจารย์บดีกินผู้เดียว
มึงเนี่ย
แม่เห็ดฟักทอง
อันแต่ว่ามันกินได้แต่ว่าคนก็บ่นิยมกินดอกพี่น้องมันบ่แซ่บนี่
เออ พี่น้องเอ้ยเห็ดฟักทองมาเอาเด้อ
เห็ดฟักทอง
เก็บหลายเพราะเขาทิม
โอ้ยพี่น้องพี่น้องเห็ดหาด
พ่อแล้ว พี่น้องพี่น้องพ่อแล้วพี่น้องเดี๋ยว
มึงเนี่ย
พี่น้อง
เห็ดหาดกินได้เด้อพี่น้องบางคนอาจสิว่ามันหื้นเนาะ
พี่น้องมึงเน่เดี๋ยวหลายคักพี่น้องหลายคักพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องเด้อพี่เดี๋ยวมึงเน่พี่
เอออ่ะ ใส่
พี่
โอ้บางคนสิว่ามันหื้นเนาะ
บ่หื้นครับแซ่บนี่
บ่หื้นได้แซ่บไปเด้อพี่น้อง
มันเป็นมันเป็นเห็ดสมุนไพร
อืม
เรามันมันบ่แม่นเฮ็ดละโงกอยู่เนาะ
อืม เอาจาก
แมนแมนแมน
ถือไว้ซะก่อน
พี่แล้ว
หนางงัวพี่น้อง
พี่น้อง
เห็นนี่ก็แซ่บคือกันเด้พี่น้องเห็นหนางงัวจ้ะนี่
เอา
เห็นหนางงัวจ้ะ
นางงูแต่นี่เนาะ
อืม เป็นไดพี่น้องล่ะ อันนี้ไปแกงนี่โอ้ยแซ่บขนาดเลยพี่น้อง
แซ่บแล้วพี่น้อง
จ้ะ
หนึ่ง
นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องอันนี้เห็ดดินขาวโอ้ยเห็ดดินขาวพี่น้องมึงเนี่ย
นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ต้นซอดเราเห็ดเนาะ
เอาจะเป็นพ่อดีเนาะ
พี่นี่ผู้พี่อาจารย์พี่แล้วพี่พี่วันนี้เพิ่งมาพี่มาพี่
มึงเนี่ย ใส่ โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้องผู้นี้คือตาดีค่ะเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นบ่นั่นเอ้ยมึงเนี่ย พี่เดี๋ยวดินี่เห็นนึงพี่
ผู้นี้ไข่ไข่แล้วพี่น้อง
พี่เดี๋ยวพี่
อันนี้เห็ดเพิง
โอ้ย เสียมถือมันพี่
เห็ดเพิงพี่น้องเห็ดเพิง
พ่อแล้วพ่อป้าแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอยากเฒ่าจังหน่อยอยู่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาพ่อป้าเห็ดละบาดนี่พี่น้อง
โอ้ยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วพี่น้อง
เอาเห็นเห็นสีกล้วยอะดิ
ก็เออเออเห็นแต่ห้อยคุ้ย ห้อยงัวห้อยคุ้ยเขาเจ้า มาสักระยะหนึ่งแล้วพี่น้องก็ พ่อได้ผู้ละเล็กผู้ละน้อย บ่ได้หลายเดี๋ยวโอ้ยพี่น้องมึงพี่น้องแล้วมึงเนี่ย ละละ ปาดเห็ดเผิงคือดอกงามค่ะสิ
พี่น้องมาพี่พี่น้อง
พี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
พี่น้องมาเบิ่งเพิ่น
เห็ดเผิงพี่น้อง ใส่
พี่น้องพ่ออีกแล้วนี่
โอ้ยละ
โอ้
สอท่อพี่น้องพ่อแต่ดอกท่อเข็ม นี่แต่ดอกน้อยๆเพิ่นพ่อเนี่ยเพิ่นตาดีเนาะมัน เนี่ย โอ้ยมาดอกน้อยแห้งแต่พี่น้องเนี่ย
นี่
จังไดคือเหลียวเห็นดอกน้อยปานนี้โอ้ยโอ้ยตายตายตาย
โอ้ย พี่น้องเอ้ยน้องเดี๋ยวมึง
ปา
พอแล้วเนาะ
ดเห็ดอันนี้เห็ดหาดเด้นี่พี่น้องเอาเก็บเก็บสอท่อเก็บ
พี่น้องมึงนี่ เก็บเก็บหวานได้พี่น้องนี่หวานหวาน
เอาไปหนึ่ง
นี่เอาไปหนึ่งหวานอุ้ยบางเน่บางเน่ละดอกไงครับพี่น้องเอ้ย
เอาไปหนึ่งแล้วบัดนี้ ตำแก้วสมเด้อสอท่อเด้อ
ตำแจ่วสุ่มแซ่บๆกิน
เออตำแก้วบักพริกดิบแล้วก็บีบบักนาวใส่พี่น้องเอ้ย
เออพี่น้องมากินน้ำกันเด้
จิ้มบาดนี้
อ
โอ
เอฟ ซี มากินน้ำกันเด้อจะเป็นมันไหน
้ยเป็นตะนายเลยพี่น้อง
จะมันได้เฮ็ดคักเฮ็ดแน่
เขาเอิ่นว่าเห็ดอัน เห็ดหาดพี่น้อง เอาไปหนึ่งหนึ่งแล้วก็เอาไปจิ้ม จิ้มแก้วสมพี่น้อง แซ่บเป็นตะไน โอ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย ขึ้นเขาเสร็จแล้ว
เขาคิดได้เขาคิดว่า
ขึ้นเขา ลงจังไดเฮ้าบานเนี่ย
เสียงน้ำไหล
มีทางลงบ่ใส่ละมูใส่
มาที่มาที่ไปหาหมูมาที่ กวาง
หาทางลงบ่พอละบาดพี่น้อง
กวาง
โอ้ยว่ามันเห็ดตาลาย หาไปอยู่ไปกินนี่ละ พี่น้อง ตาม
ที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่นะเด้อ
วิถีชีวิต
ลูกป้องรักษาเด้อ
เฮาก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นพี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นปกปักรักษาป่า
อันนึง อันนึงคือนอนแล้วเนี่ย
อันใดอ่ะ เฮ็ดหยังโอ้ย อันนี้เฮ็ดอันนั้นต้น
อืม อืม
ผู้ใดเอิ้นไผ แม่นไท
มายังไง
แม่นไทเฮาหรือไทเพิ่น ฮะ ฮะ ว้าย พ่อเห็นละโงกพะนะพี่น้องทางพุ่น ตายไปไปไปเบิ่งพี่น้อง มันโบก ผู้พ่อเห็นละโงกกับพ่อแต่เห็นละโงกพี่น้อง
พอแล้ว
โอ้ยพี่น้องมึงกันกระตาแล้วมึงเนี่ย
พี่น้อง พี่น้องพ่อพ่อเฮ็ดเอาเด้อมื้อนี้นั่นนั่น
พอตาเขามามึงเนี่ยพี่น้องผู้นี้เพิ่นคือจังโพดจังโพดแท
ยังพูดจัง้พูดแท้
เห็ดละโงกพี่น้องพ่อแต่เห็นละโงกมือนี่ มาสร้างพ่อคักแท้ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง มึงเนี่ย
เอาพี่น้องมาพ่ออีกแล้วบ่
ใส่
เอา
เออมึงเนี่ยมึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้อง เห็นละโงกเหลือง
พี่น้องหกเหลือง
แต่ว่าคือบ่มีหมู่เหรอฮะ อยู่ผู้เดียวเนาะโอ
อยู่ผู้เดียว้พี่น้อง
ยแล้วมึงเนี่ยพี่น้อง
แม่
อยู่ผู้เดียวนี่
ไปไปอีกแล้วพี่น้อง
เห็ดหาดพี่น้อง เห็ดหาดเอาไปหนึ่งกิมแก้วเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยผู้เดียวเนี่ยมันหลายครับพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
ใส่ทูมาก
กลางดงกลางป่าก็มีคนโทร อ่ะ
ใส่เลย อย่างนี้เนาะ
โอ้เห็นละโงกมึงเนี่ย ละโงกเหลืองงามงามพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ย มึงเนี่ย
ใส่เสียงสองเลยบ่
โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย
โอ
ใส่ล่ะ
งามคัก้
ยเฮี้ยงกัน
เออ
ลองซอง
มึงเนี่ย
โอ้ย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 
มึงเนี่ยอ่อนซ่อนบ่
มันซ่อนแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่อนซ่อนบ่ เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกดอกบักไง มึงเนี่ย เห็ดปวกจังวะ เออ พ่อเห็ดปวกแม่นจ้า เห็ดปวกบักดอกบักไงเลย
เอ้ย มันกำลังสิออกเด้แต่ว่ามันมีหมู่หรอก
อืม เนี่ย เห็ดปวกดอกงามงามพี่น้อง
อ้าวทางออกที่ไสบาน
โอ้ยออกมาแล้วพี่น้อง บ่หมานบันไดมือนี่เห็ด เห็ดมันอยากว่ายจักหน่อยแน่แล้วพี่น้อง พ่อได้ปนได้แกง ทุกคนอยู่ดอก บ่ได้หลายพี่น้องแต่ว่ากับพ่อได้กินอยู่ ออกมาแล้ว เมื่อยแล้วพี่น้องเมื่อยแล้ว ประมาณนี้แหละพี่น้องพามาเดินดงเดินป่า พามาชม บรรยากาศ
บรรยากาศสุดยอดเลยครับ
จ้า
สู้ไม่สู้สู้สู้
จ้า ไปเมื่อพี่น้องไป